คลิปครับ และเราจะมาขัดรอยนี้กันครับผม เพราะว่ารอยนี้เนี่ยหนักกว่ารอยนั้นเยอะเลยนะครับผมนี่ ผมจะโชว์ให้ดูว่าพวกน้ำยาเคลือบสีรถอ่ะมันเอารอยพวกนี้ไม่ออกจริงๆนะครับผม ผมเช็ดแบบแรงๆเลยนะครับ นี่ไม่ออกครับผมทำแลบให้ดูก็ไม่ออกครับอ่าเราใช้ตัวไลออนตัวนี้ครับผมเพียงบีบไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ป้ายไปในบริเวณที่เราจะขัดนะครับ แล้วก็ถูๆๆไปนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ผมนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักครับผมแล้วเราก็มาขัดกันเลยครับผมมาผมทำแลบให้ดูครับ เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานครับผม ขัดแรงๆเลยนะครับผมออกแน่นอนนะครับผมถ้ามันไม่กินสีเนื้อนะครับทุกคนก็จะเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนเลยครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่สีที่ผมเอาไปแต้มๆแล้วครับผมไม่น่าเลยนี่ครับส่วนรอยนี้ก็หนักเลยนะครับหายเรียบร้อยครับผม
เพื่อความชัดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับผมว่าก่อนขัดกับหลังขัดเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือหลังขัดนะครับ สังเกตได้ว่าจะเหลือรอยเล็กๆแค่นี้ครับผมซึ่งเป็นรอยที่เหมือนมันบุบเข้าไปแล้วจากการโดนเฉี่ยวนะครับผมแล้วก็ รอยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหายไปแล้วนะครับ